เฟรดริก กาวแลนด์ ฮอปกินเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ที่เมืองอีสต์บอร์น ประเทศอังกฤษ เรียนที่โรงเรียนลอนดอน ก่อนที่จะเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยลอนดอน หลักสูตรนานาชาติ และโรงเรียนแพทย์ของโรงพยาบาลกาย หลังจากที่เรียนจบเขาเป็นอาจารย์สอนสรีรวิทยาและพิษวิทยาที่โรงพยาบาลกาย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ฮอปกินแต่งงานกับเจสซี่ แอนสตีเฟน มีบุตรด้วยกันสามคน และในปีเดียวกันนั้นเขาได้รับคำเชิญจากเซอร์ไมเคิลฟอสเตอร์ให้มาร่วมงานที่ห้องปฏิบัติการในเคมบริดจ์ ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ฮอปกินดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ด้านชีวเคมีที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ เขาเป็นศาสตราจารย์คนแรกของสาขาวิชานี้ ฮอปกินเป็นผู้ที่ศึกษาว่าเซลล์นั้นได้รับพลังงานอย่างไรจากกระบวนการเมตาบอลิซึม การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างกรดแลคติกกับการหดตัวของกล้ามเนื้อในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ร่วมกับเซอร์วอลเตอร์ เฟลเชอร์ ทำให้ทราบว่าการลดลงของออกซิเจนนั้นมีผลต่อการสะสมของกรดแลคติกในกล้ามเนื้อ ผลงานนี้ช่วยให้อาร์คิบัลฮิลและออตโตฟริตซ์เมเยอร์ฮอปค้นพบวัฏจักรของคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานของกล้ามเนื้อ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ฮอปกินตีพิมพ์ผลงานการทดลอง ให้อาหารสัตว์ด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเขาพบว่าสารบริสุทธิ์เหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้สัตว์เจริญเติบโต และมีการตั้งสมมติฐานว่าน่าจะมีสารอาหารชนิดหนึ่งที่มีปริมาณเล็กน้อยต่อจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต ซึ่งต่อมาสารดังกล่าวก็คือวิตามินจากการทดลองนี้ จากการทดลองนี้ทำให้ฮอปกินได้รับรางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์ร่วมกับคริสติยานไอมันเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ฮอปกินได้ศึกษาเนยเทียมและแนะนำให้ผสมวิตามินลงในเนยเทียมเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ฮอปกินค้นพบกลูตาไทเอนในเนื้อเยื่อสัตว์ เขาเสนอว่ากลูตาไทเอนเป็นสารประกอบระหว่างกรดกลูตามิกชนิดไดเพปไทด์กับซีสตีอีน เฟรดริก กาวแลนด์ ฮอปกินเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เมืองเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ